ครับ ความสำคัญของสมรรถภาพทางกายนะครับ ในช่วงชีวิตของมนุษย์เราทุกคนมีความปรารถนาอยากให้ตนเองมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เหมือนดังคำกล่าวทางพุทธศาสนาไว้ว่านะครับ อโรคยาปรมาลาภา แปลว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเอง ซึ่งที่กล่าวมานี้นับว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญอย่างหนึ่งของชีวิตคนเราทุกคน สุขภาพร่างกายที่ดีและแข็งแรงสมบูรณ์ จำเป็นจะต้องอาศัยองค์ประกอบพื้นฐานหลายด้านด้วยกันนะครับ เช่น สภาพทางร่างกาย สภาวะทางโภชนาการ สุขนิสัยและสุขปฏิบัติ สภาวะทางจิตใจ สติปัญญา และสภาวะทางอารมณ์ ที่สดชื่นแจ่มใสนั่นเองครับ ซึ่งความสัมพันธ์ของร่างกายและจิตใจนี้ นักพลศึกษาได้มีคำกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า สุขภาพจิตที่แจ่มใส อยู่ในร่างกายที่แข็งแรง หมายความว่าการที่บุคคลจะมีสุขภาพที่สดชื่นแจ่มใส จะต้องมีบุคคลที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปนะครับ สมรรถภาพทางกายที่ดี เมื่อรวมเข้ากับการมีสุขภาพจิตที่ปกติ มีการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายที่เป็นปกตินะครับ ตลอดจนทัศนะของบุคคลด้านคุณธรรมหรือศีลธรรมอันดีงาม จะเป็นผลรวมทำให้ตัวบุคคลนั้นๆนะครับ เป็นประชากรที่มีคุณภาพ เป็นที่พึงปรารถนาของสังคมและประเทศชาติ ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลทุกระดับ สามารถกล่าวโดยได้สรุปว่า การมีสมรรถภาพทางกายที่ดี จะช่วยให้เกิดผลสามด้านได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านครอบครัว และด้านสังคมประเทศชาตินั่นเองครับเรามาดูผลต่อสุขภาพร่างกายกันนะครับ อย่างแรกก็คือ ผลต่อระบบหัวใจและการไหลเวียนของโลหิตนะครับ หัวใจมีขนาดใหญ่ขึ้น ปริมาณสูบฉีดโลหิตมากขึ้น กล้ามเนื้อหัวใจมีความแข็งแรงและมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจหรืออัตราการเต้นของชีพจรต่ำลง หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นตัวได้ดีนะครับ ปริมาณของเม็ดเลือดและสารฮีโมโกลบินเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ผลอย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือ ระบบการหายใจ กล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจทำงานได้ดีขึ้น ความจุของปอดมากขึ้นนะครับ การฟอกเลือดทำงานได้ดีขึ้น อัตราการหายใจต่ำลง เนื่องจากปอดมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่สามนะครับ นั่นก็คือ ระบบกล้ามเนื้อ เพราะมีโปรตีนในกล้ามเนื้อมากขึ้น เส้นใยกล้ามเนื้อโตขึ้นนั่นเอง การกระจายของหลอดเลือดฝอยในกล้ามเนื้อมีมากขึ้นนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อสามารถทำงานได้นานหรือมีความทนทานมากขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่สี่นั่นก็คือระบบประสาท ทำให้การปรับตัวของอวัยวะต่างๆ การตอบสนองทำได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ นั่นก็คืออย่างที่ห้านะครับ เรามาดูผลข้อที่ห้ากันนะครับ นั่นก็คือระบบต่อมไร้ท่อนะครับ การทำงานของต่อมที่ผลิตฮอร์โมน ซึ่งทำหน้าที่ในการเคลื่อนไหวร่างกายได้เป็นปกติและมีประสิทธิภาพ เช่น ต่อมไทรอยด์ ต่อมหมวกไต และต่อมในตับอ่อน อย่างที่หกนะครับ ระบบย่อยอาหาร ทำให้ระบบการขับถ่ายสามารถทำงานได้ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ผลข้อที่เจ็ดนะครับ นั่นก็คือทำให้รูปร่างทรวดทรงดี มีบุคลิกภาพและอิริยาบถในการเคลื่อนไหวที่สง่างาม อย่างที่แปดนะครับ นั่นก็คือมีภูมิต้านทานโรคสูง ไม่มีการเจ็บป่วยง่าย ช่วยให้อายุยืนยาวนะครับ และสุดท้าย มีสุขภาพจิตที่ดี มีความสดใสร่าเริงอยู่เสมอนั่นเองครับครับ เรามาดูผลต่อครอบครัวนะครับของสมรรถภาพทางกายนะครับ จากการที่สมาชิกในครอบครัวเป็นผู้มีสมรรถภาพทางกายที่ดี แต่ละคนต่างทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล อันเป็นการช่วยเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี และครอบครัวมีความสุขนะครับ ต่อมานะครับ นั่นก็คือผลต่อสังคมประเทศชาติของสมรรถภาพทางกายนะครับ เมื่อบุคคลในชาติเป็นผู้มีสมรรถภาพทางกายที่ดี ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถประกอบอาชีพของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศชาติก็เจริญก้าวหน้า การพัฒนาประเทศก็ดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ ประเทศมั่นคง อีกด้านหนึ่ง ถ้าประชาชนมีประสิทธิภาพทางกายที่ดี ประกอบกันมีความสามารถทางด้านกีฬาด้วย เมื่อมีการแข่งขันกีฬาระหว่างประเทศ ยังสามารถมีโอกาสได้รับชัยชนะ สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศนะครับ